โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมมี ID สวยนะ ID แบบโหดเลยอ่ะเอาใจสายล้มละลายนะครับ เป็นนาเดียตรงสายนะ ก็จี้นะครับ พร้อมเล่นลบทีนี่เป็นพันล้านเลยนะ ก็สำหรับราคานะครับจะอยู่ที่ 2,490 บาทนะ เป็น ID ระบบ Android ก็เพชรทองตามคลิปนี้เลยนะครับ ก็นาเดียนะ นี่ยัด คุมเต่าครับ แน่นๆเลย การ์ดก็มีเลนน่าชุดว่ายน้ำนะครับผมมีหมาป่าริมัส มีไอริน มีนาเดีย ก็นาเดียนี่เป็นตัวที่ยอดนิยมนะ โหดนะครับ ลงลีกเพชรก็ได้ แล้วก็เก็บคะแนนก็ได้นะ มีจีคอและไฮด้วย การ์ดมีประมาณนี้เลยครับผม 2,490 บาทนะครับ ใครที่หา นาเดียเซ็ตล้มพันล้านอยู่นะ ตัวนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอน เพราะว่า จี้นะครับ จี้มันตรงสายเลย อันนี้คือจี้นะครับ นี่ สวยๆเลยนะ เนี่ย จี้หลัก ที่เราได้ใช้เล่นแน่นอนนะครับ ไอดีโหดนี่ จี้ไม่ต้องเยอะนะ เพราะว่า หลักๆเราก็ใช้กันไม่กี่จี้นะครับ แต่ไอดีเนี้ยมันจี้หลักๆอ่ะมันครบนะ นี่มีแปลนกระโดด อันนี้ ให้ดูออปชันนะครับ มีโอ่งดูดด้วย แล้วก็รองเท้าป้องกัน หมวกมังกร หลุมดำนะ แปลนท้องฟ้า ลูกบอลทองนะครับ หมีราชาโจรสลัดครับผม มีแจ็คแพ็คเคาน์เตอร์ นวมชกนะ หมวกสงกรานต์นะครับ นี่จี้โหดของนาเดียเลยนะครับ แปลนเรือนะ ก็แปลนยานนั่นแหละ เนี่ยนะครับ ก็มีประมาณนี้เลยนะ 2,490 นะครับผม ใครชอบก็มาซื้อได้ตัวนี้ ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะครับ ทัก Facebook หรือแฟนเพจเข้ามาได้เลย